นักรบเนี่ยมันต้องมีบาดแผล
ค่ะ
นะ เราปราบปรามโจรผู้ร้ายปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
ค่ะ
มันก็มีเจ็บมีตายบ้างนะ
ค่ะ
มาทำงานการเมือง นะ ถ้าเรารู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง ไม่มีความกล้าหาญมีแต่ความหวาดกลัว ไม่ต้องคิดทำอะไรนะ
ค่ะ
มันก็ไม่มีเรื่องหรอก
เป็นอีกหนึ่งคดีที่สังคมให้ความสนใจมากเลยทีเดียวกรณีที่ศาลอาญารัชดานัดฟังคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่นายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นโจทก์ยื่นฟ้องพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทเป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจากกรณีเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 64 พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ให้สัมภาษณ์ในรายการผ่าน YouTube และอินเทอร์เน็ตกล่าวหาว่านายไพบูลย์นิติตะวันกระทำการทุจริตทั้งนี้ศาลพิพากษาว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 และมาตรา 328 ให้ลงโทษจำคุก 1 ปีปรับ 100,000 บาท แต่คำให้การจำเลยเป็นประโยชน์จึงลดโทษให้ 1 ใน 3 คงโทษจำคุก 8 เดือน ปรับ 66,666.66 บาททั้งนี้เห็นว่าจำเลยเคยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประกอบคุณงามความดีมาก่อนและไม่เคยมีประวัติการต้องโทษมาก่อนโทษจำคุกจึงให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด 2 ปี
นักรบเนี่ยมันต้องมีบาดแผล
ค่ะ
นะ เราปราบปรามโจรผู้ร้ายปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
ค่ะ
มันก็มีเจ็บมีตายบ้างนะ
ค่ะ
มาทำงานการเมือง นะ ถ้าเรารู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง ไม่มีความกล้าหาญมีแต่ความหวาดกลัว ไม่ต้องคิดทำอะไรนะ
ค่ะ
มันก็ไม่มีเรื่องหรอกใครไม่ยอมให้จบเราในเมื่อกฎหมายมันให้อุทธรณ์ได้ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นสิทธิ์เลยที่จะต้องอุทธรณ์มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
ค่ะ
ครับโอ้ยสู้กันมาเยอะแล้วเพิ่งมีคดีแรกที่พลาดพลั้งให้ศาลวินิจฉัยได้ก็โอเคก็ว่ากันไป
นะ ค่ะ
นะเดี๋ยวผมก็เอารอคำ วินิจฉัยของศาลนะก่อน มานั่งดูแล้วก็แก้ไปนะ
นะ ค่ะค่ะ
ก็มีเนี่ยนะ ชั้นต้นรองอุทธรณ์เยอะเยอะแยะไปพี่ขอบคุณทุกท่านนะที่เป็นห่วงให้กำลังใจ
ค่ะ
นะไม่มีปัญหาคนอย่างพี่โอ้สู้กับชีวิตมาเยอะแยะแล้วนะ
ค่ะ
ตายยังไม่กลัวอะไรไอ้เรื่องแค่นี้บาดแผลแค่นี้นะเดี๋ยวก็แก้ได้น้องไม่มีปัญหา
ค่ะ